กราบสวัสดีคนไทยที่อาศัยอยู่ที่ดาวนาเมกทุกคนด้วยนะครับผม ก็วันนี้ มีอะไรเนี่ย เป็นหน้ากากนะครับผมก็คือ top up เติมปั๊บ รับไปเลยครับผม หน้ากากเป็นอะไรเป็นปี๊บนะ ก็เป็นศึกแดงเดือดแล้วก็ผีกระหงนะก็คือใครชนะใครแพ้ใครแพ้ก็ต้องใส่ปี๊บนะ ก็คือเป็น เป็นที่ล้อเลียนกันบ่อยนะครับผมสำหรับอ่าแมตช์อ่าแมนยูกับลิเวอร์พูลเจอกันนะครับผมก็ใครแพ้ก็ใส่ปี๊บไปอย่างเงี้ยเออก็เป็นคำติดปากกันนะครับผม ก็วันนี้เขามีอ่ากล่องแต่งหน้าระดับตำนานมานะครับผมมาในที่อ่า ราคาที่ อืม อ่ะ เท่าไหร่ ยี่สิบห้าเพชรนะครับผมก็เพชรนี้เพชรที่ผมเพิ่มเข้ามาคือผมไม่ได้เติมเพชรนะ ก็เป็นกิจกรรมของราชาสายเปย์นะคือ ผมได้อันดับสองนะแต่ผมครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับผม เดี๋ยวผมพาไปดู อ๋อ นี่ครับผม นี่นะ ดูเพชรผมที่ใช้ไปนะครับผมตอนนี้ก็คือผมใช้ไปที่ แปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า นะไอเนี่ยใครก็ไม่รู้นะเพราะมันจะเป็นบอทนะ ผมขึ้นมาอันดับหนึ่งแล้วมันยังแซงผมเป็นอันดับหนึ่งอีกโอ้โหใครจะไปเติมกับมันวะงงเลยแต่ไม่เป็นไรครับผมเพราะผมอยากได้ชุดอ่าเตาหลอมนี่ครับผมชุดไอที่เป็นหน้ากากอะ โอเคครับผม ก็ผมได้อันดับสองมานะคือทำการรับมาเรียบร้อยแล้วก็เพชรตอนนี้ผมเหลืออยู่ที่แปดร้อยเอ้ยเจ็ดร้อยสามสิบเก้านะผมเอาไปสุ่ม skin ปืนเล่นนะก็ ผมจะเหลือเพชรไว้อีกห้าไอสี่ร้อยห้าสิบเพื่อไปซื้ออ่านี่ครับผม free pass นะ ซีซั่นหน้าที่จะมาถึงนะครับผมก็สิ้นเดือนนะครับผม ก็ วันนี้ผมก็จะสุ่ม หน้ากากนะ แค่สิบกล่องนะครับผมไม่มีเยอะ <laughs> เงินหมดนะครับผมเออก็ไม่มีเยอะครับก็ เพื่อคนดูครับ เราซื้อมาเลยครับผมแต่เรายังไม่เปิดนะ เดี๋ยวเราไปเปิดที่ ห้องแต่งตัวนะครับผมเป็นที่อ่า กล่องนะครับก็ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมรอเลยนะครับกดติดตามครับผมก็ มีความสุขนะครับผมเวลาที่คนมาคอมเมนต์นะคนดูมาคอมเมนต์แล้วก็มาติดตามใหม่นะก็ขอบคุณ ขอบพระคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาใหม่และติดตามผมด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเปิดไปที่กล่องแรกเลยครับผม เปี้ยงเรียบร้อยครับผมซ้ำ <laughs> ซ้ำนะครับกล่องที่สองครับผมจัดไป เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไร หน้าแมวเหรอโหงงยิงเชียร์ <laughs> กล่องที่สามจัดไปเฮ้ยน่าจะโจ๊กเกอร์ใช่ไหม กล่องที่สี่ ไป เฮ้ยไม่มีซ้ำเลยว่ะ ไม่มีมีนึงนี่ว่ะอันเปิดแรก <laughs> กล่องที่ห้าไป เฮ้ย น่ารักฟุ้งฟริ้ง น่าจิ้มลิ้มนะครับผม กล่องที่หกกล่องที่หก กล่องที่หกยังไง เปิดไป โอ้ซ้ำมาแล้วครับผม <laughs> กล่องที่เจ็ด เปรี้ยง โอ้โหซ้ำครับผม กล่องที่แปด เอ้ยธงชาติไทยนะผมก็ตอนนี้ผมมีกี่หน้าแล้วเนี่ยโอ้ ผมเหลืออ่าผมอยาก ผมอยากได้หน้า โอ้หน้าอะไรที่วะเนี่ยหน้านี้เหรอ นี่ก็ที่นะมาในกิจกรรมของคอบบ้ามั้งอันนี้ใช่ไหม ก็อีกสามกล่องครับผมไป เปี้ยงอะไรเนี่ยหน้ารอยแผล หนึ่งสองสาม โอ้โหซ้ำครับผมอีกกล่องนึงครับผมกล่องสุดท้ายนะฮะ
ไอ้สัส
เออซ้ำนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ตอนนี้เราได้มาเอา เราได้มากี่หน้าครับไปดูกันเลย นี่เอาไม่ใช่ แฟชั่น นี่ครับผมเราได้มาใหม่ ประมาณหกหน้าเลยนะครับ ใช่ครับหกหน้าครับผมเดี๋ยวเราไปถอดหน้ากากแป๊บนึงครับ อ่านี่ครับ หน้าตาครับนี่โอ้โห ทหารนะฮะ นี่ก็ผมน่ารัก ส่วนนี้ก็เป็นแมว โจ๊กเกอร์ ประเทศไทยนะครับผมแล้วก็เป็นแบบ รอยแผลนะ ใส่นี่แล้วกันครับผม ก็มี <laughs> ท่านผู้ชมนะครับผมเข้ามาคอมเมนต์ว่าเล่นทีหลังแต่ว่ามี <laughs> ชุดซีซั่นเก่าๆนะ เดี๋ยวผมไปดูให้ครับผม นี่แหละครับอันนี้เหรอใช่ไหมซีซั่นเก่าเนี่ย เสื้อโกซีซั่นสี่นะครับผมก็ผมเคยสมัครเล่นมานานแล้วนะแต่ผมไม่เล่นนะ เล่นผมเล่นกับเพื่อนเฉยๆแต่ผมไม่ชอบไงตอนนั้นไม่ชอบ Free Fire นะเพราะผมเล่นไม่ค่อยเป็น เล่นแต่ อาร์ วี นะติด อาร์ วี หนักมากตอนนั้นนะ ก็ ก็มีครับชุดนึงเล่นโกนะตอนนั้นผมจำได้คือเล่นขึ้นเล่นโกแล้วมันได้เสื้อนี่นะ แล้วก็ไอชุดนึงเขาบอกว่ามีอะไรนะ ชุดดาวผู้บุกเบิก รางวัลผู้บุกเบิกนะครับผม แก๊งมอสเตอร์ใส่น้ำเงินสปริตก็ไม่รู้ว่าแรหรือเปล่าผมไม่รู้นะตอนเนี้ย <laughs> ก็อาศัยชุดนี้แล้วกันครับผม ไหนวะนี่ ก็ ราคาก็คือยี่สิบห้าเพชรนะครับผมหากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมก็ไปจัดมาได้นะครับผมก็วันนี้ผมมาไวไปไวนะก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ